วันนี้มาอยู่ที่ไหนเนี่ย
วันนี้เรามาวัดครับวัดที่มาญี่ปุ่นแล้วต้องมาที่วัดนี้
คือถ้าไม่มาที่นี่นี่ก็ถือว่าไม่ได้มาญี่ปุ่นเหมือนกัน
ไม่ ถึง ใช่ใช่
ก็ดู
ชื่อวัดอะไรเดี๋ยวบอกทีหลังครับจำชื่อไม่ได้ครับชื่อเรียกยากมาก
ครับไอเราก็เดินทางกันมาเนี่ย เดินก็ไม่รู้นะเดินไปเดินมามาเจออยู่ตรงนี้ก็เลยลองแวะเข้ามาดู
ครับเห็นคนเยอะ
เห็นคนเยอะ
คนมาเที่ยวเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของญี่ปุ่น
เนี่ยลองเดินเข้าไปด้านในดีกว่า
ครับ
ว่า เป็นยังไง เอ้ย ที่เขาบอกว่าต้องไป เกี่ยวกับ อะไรต้องไปทำธูป
ใช่ใช่
ต้องไปไหว้แล้วก็เอาธูปไปปักแล้วก็รับควันธูป
โชคดี
เพราะที่วัด ก็จะดูใหญ่ ใหญ่มากเลยฮะก็ไปเคารพสิ่งกันละ อยู่ด้านใน
อันนี้เขาเสี่ยงเซียมซีเหมือนบ้านเรา
นี่เซมซีเหรอ
เออน่าจะใช่นะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปรับควันก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเราไปรับควันครับเอาความดีเข้าตัวก่อน
เอาความดีเข้าตัวฮะไอสิ่งที่เราเคยทำชั่วจะหายไป
มันอยู่ที่ตัวทำหรือเปล่า
<laughs>
เราต้องคิดดีทำดีก่อน
คิดดีทำดี
ถึงจะได้ครับ
ครับ
นี่ใช่ป่ะนี่ถูก
อันนี้เราต้อง เอาธูปไปปักตรงไหนอ่ะปักด้านบนมั้ง
อ๋อนี่ เอาควันเข้า
อันนี้เราเอาควันเข้า นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนต้องไปซื้อก่อน
ซื้อทูบแค่100
นั่น
เยน
เฮ้ยแล้วเหรียญน่ะ
เหรียญที่กูมี
ไม่เหรียญที่กูวางไว้นี่นู่นน่ะ
เพราะมึงไม่เอามา
อ้าวชิบหายแล้วแล้วกูจะ เอาเงินเนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวแลกเหรียญไหน
ไม่เหรียญกูมีอยู่
จ่ายเราต้องจ่ายประมาณกี่เยน
100 เยนต่ออันครับ
100 เยนต่ออัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะจุดธูปกันนะฮะ
ทำบุญเหมือนทำบุญ เอายัง เดี๋ยวล้างมือก่อนอ๋อต้องล้างมือก่อน
ขอล้างมือก่อนฮะ อ๋อครับเรา เดินมาดูทางนี้เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นแหล่งของชินจูกุนะครับที่เราจะมีพวกของขาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พวกกับของเล่นนะครับที่เราต้องซื้อกลับไปเมืองไทยแล้วก็ตรงนี้เลยฮะแล้วก็นี่ก็จะเป็นเหมือนกับ
นี่ฮะ
สยามสแควร์นะฮะไว้สำหรับพวกกลุ่มนัก ท่องเที่ยวหรือว่าพวกวัยรุ่นของโตเกียวเนี่ยเขาจะมาเที่ยวกันที่นี่ฮะ ครับ ตอนนี้สภาพก็อย่างที่เห็นครับฝนตก ที่ญี่ปุ่นมันฝนตกอีกแล้วมีหิมะด้วยฮะก็เดี๋ยวเราต้องไปหา ที่กินข้าว ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็เอาเดี๋ยวเบรกก่อน ไหนมึงเป่าได้ป่าวะ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะ
แต่หนาวครับ
หนาวมาก ไม่หนาวชิบหายเลย
ไปไหน
เอาไงเดี๋ยวเดินข้ามไปซื้อเบียร์กัน เดี๋ยววันนี้เราก็นอนอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่มีที่การ ไฟแดงไฟแดงหมดเลย โอ้ย อันนี้ก็เป็นไฟเขียวแล้วเมื่อกี้ไอ้เพื่อนเรานึกว่าเมืองไทย
ได้
เออนะช่างมันเถอะ
แล้วไปไหนเนี่ย
อ้าวก็เดินไปซื้อของเนี่ยเอาแล้วเรามาทางไหนอ่ะ
แฟมิลี่อยู่นู่น
เอาผมไม่ได้อยู่โน่นเหรอ
แล้วไม่ได้อยู่นี่เหรอ
ไม่รู้ดิกูมองเหมือนกันเอาเดินไปก่อน
เราเดินมาทางนู้น
เฮ้ยนี่หมามันอยู่ที่นี่ใช่เหรอเฮ้ยเซเว่นเซเว่นเฮ้ยมีเซเว่นอยู่
อยู่ไหน
นี่ไงเซเว่น
ไหน
เนี่ยเดินไปดิ
โอ้ย มันอยู่ตรงนี้เหรอ
นี่ไงเซเว่น
ไหน
เนี่ยเดินมา
นู่นเลยนะ
นี่เซเว่น กูมาซื้อเบียร์ให้มึงเนี่ย
ไหนอ่ะ
เอามึงเดินเดินตามกูมาเอาถือก่อน
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ ลงมา
ไหนวะ
โอ้ คนญี่ปุ่นเนี่ยกูรู้
ไอ้บ้า ไหนวะ
นี่ไง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ฝนมันตกแล้วเนี่ยหนาวมากเพื่อน
จะทำไงต้องซื้อของไว้ก่อน ไม่เดี๋ยวซื้อปลาหมึกด้วย
นี่คือเซเว่น เซเว่นเหมือนบ้านเราไหม
ไม่เหมือนนะ เซเว่นบ้านเราอีเลเว่นมันจะเท่กว่านี้ นะเดี๋ยวเราก็เดินกันไป ดูนะฮะคนเยอะมาก เดินไม่ขวักไขว่เลยฮะ
ครับคนเยอะครับ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินร้านอาหารที่ดังที่สุดด้วยแล้วก็ไฮโซที่สุดในกลุ่มนี้
ร้านนี้สุดยอดแล้วครับ
โอ้โหดูมีแต่เดินนะฮะ
โอ้โหนี่โอ้ตาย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 
เด็กก็ นะฮะ
สุดยอดมากครับที่นี่คนมันเยอะอะไรขนาดนี้
เดี๋ยว เราจะพาไปร้านอาหารที่ดังที่สุดที่นี่ฮะแล้วเราก็จะไปกินอาหารกันนะฮะ เนี่ยคนญี่ปุ่นเลยเมื่อกี้ฮะ หนาวมากเลยแบรนด์ว่าไงวะ
หนาวมากครับ
แล้วรู้สึกว่าไงทั้งน้ำตาไหลน้ำมูกไหลน้ำตาไหลนี่เพราะว่าซึ้งที่มาที่นี่หรือว่ายังไงครับ
โอ้สุดยอดมากครับที่นี่เป็นเมืองแห่งแฟชั่น
ครับ
บันเทิง
ขนาดผม
อยู่ที่นี่หมดเลยครับ
ถ่ายนี่มือยังสั่นเลยนะครับเนี่ย
เมืองบันเทิงเมืองแฟชั่นที่นี่หมดเลยครับ
ครับ ครับแล้วก็คนอยู่กันเยอะนะผมก็งงมากเลยเพราะว่าผู้หญิงเขามายืนรออะไรเขาไว้ใจหน่อย
ตัวอะไรกัน อุ้ยมีอะไรมาด้วยเนี่ย
นะ อ๋อโอ้โหนี่ไม่อยากจะถ่ายด้วยแบบนี้ไม่ไหว ต้องอยาก โอเคถึง
โอ้
รู้มาจากไหนกันฮะเนี่ยชุดนี้
ประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่น
โอเค
เอาเฮ้ยเราเจอคนไทยอยู่ที่นี่
เอ้า
เอ้ามาจากไหนกันเนี่ย
พี่
อ้าวน้องคนไทยเหรอ
อ้าวผมคนไทย
อ๋อพอดีที่นัดกับเพื่อนไว้ตรงห้าแยกไปไม่ถูกคนเดินเยอะมาก
ไอ้ห้าแยกที่คนเดินกันเยอะเมื่อกี้หรือเปล่าฮะ
ครับ มันไปทางไหนก็งงอะเดินวนหลายรอบแล้วไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่เป็นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อแล้วพี่มาทำอะไรอยู่ที่นี่ฮะ
ไม่ผมมาเที่ยวกับเพื่อนนี่เพื่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวนัดเจอกันตรงนั้นแล้วผมบอกให้เดินเดินเดินวนมาเดี๋ยวก็เจอกันเดี๋ยวผมเดินวนมาจะหลงเลยยังไม่เจอเพื่อนเลยครับ
รายการ
นะครับเดี๋ยวไปกันไปกับผมแล้วกันพี่
เดี๋ยว ไปด้วยกันด้วยเดี๋ยวพา
เดินเดินเดินไปเดินไป
น้องจะพาพี่หลงก็เปล่าเมื่อกี้
ไปด้วยกันเพื่อน
เขาก็ชี้ไปทางนู้นนะผมก็ไปบนเดินวนกลับมาที่เดิมอีก
รถนะครับพี่รถ
นี่ระวังรถนะฮะคนญี่ปุ่นเขาชอบขับรถกันอย่างนี้ฮะ
แท็กซี่ครับแท็กซี่
น้องมาจากไหนเนี่ย
ไม่ผมมาจากจริงๆผมมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อ
แล้วก็มาทำรายการ65ทั่วไทยแต่วันนี้ก็มาถ่ายกันสองคนอย่างเงี้ยหนาวกันหมดแล้วไม่เจอคนไทยเพิ่งเจอพี่คนแรกเนี่ย
เหรอ
โอ้ดีใจมากเลยครับพี่จับมือหน่อยครับโอ้นี่คนไทยอ่ะ
ครับ เราคนไทยเราคนไทยสวัสดีดีกว่ามั้งอ๋อสวัสดี
เอาสวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 โอ้โห จะเป็นฝรั่งกันทั้งหมดนะเด็กสมัยนี้
ไอ้เหี้ย
โอ้แจ๋ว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 
อ๋อ
Shake off another failing attempt to put it all to bed. I got used to it. You know why I've taken offense to everything you said. And it's a perfect fit. And I don't ever seem to learn. Stating my case won't make a dent. And we can twist each other's words to something resembles discontent. 'Cause I'm whatever you say I am, whatever you say I am.